านไป3 วันแล้ว ถ้าเขาไม่เป็นฝ่ายติดต่อพวกเรามาแล้วก็ เราจะพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไป
รออีกหน่อย ต้องโทรมาแน่
คู่มั่น
ฮัลโหล สัญญาฉบับที่1เป็นสัญญาก่อนแต่งระหว่างคุณกับผม สัญญาฉบับนี้สามารถรับประกันว่าเราจะหย่ากันหลังจากแต่งงานกัน3 เดือนและถึงตอนนั้นจะได้รับเงินชดเชย1 ล้านหยวน สัญญาฉบับที่2เป็นสัญญามอบอำนาจของอเล็กซ์จำเป็นต้องให้เราเซ็นชื่อด้วยกันผมเซ็นไปแล้ว ฉบับสุดท้าย คือหนังสือมอบอำนาจที่คุณจะโอนหุ้น Marry Me ให้กับผม
ฉันไม่เห็นด้วย
ถ้าคุณไม่เซ็นชื่อแล้วก็ความสูญเสียทางเศรษฐกิจทั้งหมดที่เกิดจากไวมอลของเราในครั้งนี้ คุณจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเพียงผู้เดียว อสังหาริมทรัพย์ภายใต้ชื่อพ่อแม่คุณ ร้านซักรีดของแม่คุณ จริงสิ ยังมีร้านค้าออนไลน์ที่คุณเปิดร่วมกับหลินเสียวยา เพื่อนคุณจะกลายเป็นของเราทั้งหมด ผมเตรียมจดหมายทนายไว้ละรอคุณทุกเมื่อ
อินซื้อฉัน คุณกำลังข่มขู่ฉันอยู่เหรอ
เพียงแค่คุณเซ็นสัญญา3ฉบับนี้ ก็จะไม่เป็นการข่มขู่แล้ว ทำอะไรเหรอ
ภายใน3 วัน ตั้งหลายแสน เอาละ หาปากกา แต่ว่า ในข้อตกลงนี้ ฉันจะเพิ่มเงื่อนไข3 ข้อ
คุณไม่มีสิทธิ์มาคุยเงื่อนไขกับผมหรอก
อินซื่อเฉิน คุณอย่าลืมไปนะฉันก็เป็นตัวเลือกเดียวของคุณนี่ก็เป็นสิทธิ์ของฉัน
คุณว่ามา
ข้อแรกเพื่อไม่ให้กระทบต่อสัญญานี้ห้ามยุ่งกับชีวิตของฉันงานของฉันถ้าหากจำเป็นต้องอาศัยอยู่ร่วมกันฉันก็ต้องการห้องนอนเดี่ยวที่เป็นส่วนตัวและมีอิสระ
ขอแค่คุณทำตามเงื่อนไขผม เรื่องอื่นผมก็ไม่ยุ่ง
ดีมากข้อ2ถึงแม้ฉันจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณโดยใช้สถานะที่เป็นภริยาของคุณแต่ฉันต้องการทำงาน8 ชั่วโมงต่อวันอย่างเคร่งครัดหากเกินเวลาคุณจะต้องจ่ายค่าโอทีกับฉัน2 เท่า
ผมจ่าย3 เท่าเลย
3ฉันกับคุณเพียงแค่แต่งงานกัน คุณห้ามมีความรู้สึกอะไรกับฉันเด็ดขาด
ไปเอาความมั่นใจแบบนี้มาจากไหน
คุณจำเป็นต้องตกลง
แฟรงค์ นายแก้สัญญาหน่อย
แก้ไขเสร็จแล้วครับ คุณเซ็นชื่อได้เลย
อืม อืม
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับคุณกู้จากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ คุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นพวกเราก็ไม่มีสิทธิ์ดำเนินคดีกับคุณ
ตอนนี้คุณเซ็นสัญญาไปแล้วนะ
คุณ
ถ้าหากคุณผิดสัญญาคุณก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับผม เอาล่ะคุณไปได้แล้วขอให้คุณ มีความสุขกับการแต่งงาน
ฮะ